อ่ะชูสองนิ้วถ่ายรูป
แม่บายบายบาย
เปิดไฟถ่ายรูปไงพี่ยมบอกจะถ่ายรูปให้ป้าดูไม่ใช่เหรอ
บาย บาย
เออเปิดไฟเปิดไฟอ่ะถ่ายรูปชูสองนิ้วหนึ่งสอง
บาย
แชะ อ่ะหนึ่งสอง ยมใส่อะไรใส่เสื้อใคร
ได้ดูปะ
ใส่เกงใคร ใส่เกงใคร อยากใส่เสื้อป้ากับกางเกงป้า
ดมตะกบตาย
โอ้นั่งรถกับน้องสองคน
นม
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 หนุ่มทำกับข้าว
เต้า
หนุ่มทำกับข้าว
น่ะเด่น
ฮะ
เด่น
หนุ่มทำกับข้าวกิน
เด่น
นมโยมกินข้าวกับลุงหนุ่มไหม
นม
นม โยมกินข้าวกับลุงหนุ่มไหม
มายม ทำอะไร กินเค้ก
แม่ดัง
ขึ้นรถเร็ว แก้มบุ๋มขึ้นรถเร็ว
บาย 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 เดิน เดิน เดิน
ไปไหนมาทำไมจับมือกัน หืม
ดำ
โยม เนี่ยทำไมจับมือกันด้วย เป็นพี่น้องเดินถือแขนกันมา น่ารักกุ้งกิ้งงุ้งงิ้ง
มันก็ให้แต่เลียดตนเถอะวะมะยม ให้ น่าสงสารนี่แบบมะยมนะ
มันไม่เสียง
ให้แบบเบ้ให้คนอันนี้สินะ
เป็นเรื่อง
เรื่องหน้าตาแบบ
แบตเมิร์ด
เอ้ย
นี่ไหม
บัวมันจะเบิ่งหนัง เฮ้ย อีก7 นาทีหนังแม่มา
อืม